สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยวันที่ สิบ ครึ่งวันเช้า พบเพิ่ม สาม เหลือสูญหาย ห้า ภารกิจค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยวันที่ สิบ ครึ่งวันเช้า พบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สาม เหลือสูญหาย ห้า ขณะทหารกองเกียรติยศนำร่างกำลังพลอีก สิบ ราย ขึ้นเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ กลับถึงสัตหีบแล้ว ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความคืบหน้าปฏิบัติการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังสูญหายเป็นวันที่ สิบ โดยมีช่วงเช้ามีรายงานพบผู้เสียชีวิตบริเวณเกาะเสม็ดจังหวัดชุมพร เบื้องต้นมีเครื่องแต่งกายที่บ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง พร้อมด้วยคณะนายทหารได้นำร่างกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่สามารถยืนยันผลการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วจำนวน สิบ นาย ออกจากศูนย์พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลส่วนหน้าถึงกองบินห้าประจวบคีรีขันธ์ ทั้งนี้เมื่อเดินทางมาถึงกองบินห้าประจวบคีรีขันธ์ นาวาอากาศเอกณัฐวุฒิจันทจิต เสนาธิการทหารกองบินห้าได้นำทหารกองเกียรติยศของกองทัพอากาศร่วมลำเลียงร่างทหารเรือที่เสียชีวิตจำนวน สิบ นายด้วยขบวนเกียรติยศแตรนำพระภิกษุสงฆ์และเจ้าหน้าที่ร่างผู้เสียชีวิตและญาติเดินไปขึ้นเครื่องบินลำเลียง สี่ร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นอากาศยานของกองทัพอากาศพร้อมด้วยคณะแพทย์ทหารที่เสียชีวิตบินไปที่สนามบินอู่ตะเภาเพื่อประกอบพิธีน้ำหลวงอาบศพพระราชทานและประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมศพที่ฌาปนกิจสถานกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาเจ้าหน้าที่ทีมค้นหาได้พบร่างที่สูญหายเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายที่บริเวณเกาะห้ามใหญ่ จากนั้นในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาพบร่างเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายบริเวณใกล้เกาะเสม็ดรวมพบวันนี้ สาม ราย สรุปยอดกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย หนึ่งร้อยห้า นายรอดชีวิต เจ็ดสิบหก นาย พบเสียชีวิต ยี่สิบสี่ นาย พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้ว ยี่สิบ นาย คงเหลือกำลังพลที่รอการพิสูจน์ สี่ นาย สูญหายกำลังค้นหาอีก ห้า นาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ